ที่ผมเล่นไปเนี่ยเป็น apaggio คอร์ดชนิด7นะครับ อย่างคอร์ดแรกเนี่ยก็คือ C major 7ก็คือมีโน้ต7ตัวนะครับ โด มี ซอน ที แล้วก็โด มี ซอน ที อีก octave หนึ่งนะครับ อันนี้ดูใน TAB เอานะครับ ดูนิ้วตรงนี้อาจจะงงนิดนึง ส่วนวิธีการดีดเนี่ยผมเขียนไว้แล้ว เป็นการ sweep ครับพอคอร์ดที่2ก็เป็นคอร์ด minor 7 คอร์ดที่3ก็เป็นคอร์ดชนิด minor 7 คือ E minor 7 พอคอร์ดที่4ก็คือคอร์ด F major 7 นะครับ เหมือนคอร์ดแรก คอร์ดต่อไปคอร์ด dominant 7 ก็คือ G7 G dominant 7 นะครับ ชื่อเต็ม คอร์ดที่6ก็เป็น minor 7 คือ A minor 7 นะครับ คอร์ดสุดท้ายเป็นคอร์ด dim นะครับ เรียกว่า half dim B half dim หรือว่า minor 7 flat 5 นะครับ อาจจะเหมือน minor ทุกอย่าง เหมือน minor 7 ทุกอย่างยกเว้นตัวที่5 ก็คือตัวนี้ จะแฟลตลงมา